สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา ร้องเพลง นาฬิกาเรือนเก่า ของมาช่านะคะ ก็ไม่มีดนตรี ขอดูเนื้อนิดนึง
นาฬิกาเรือนเก่า เวลาไม่เดินแล้ว ไม่มีวี่แวว เดินนานเท่าไร นาฬิกาเรือนเก่า ที่เคยหยุดเอาไว้ อยู่ในหัวใจ เวลาของเรา ความรัก เมื่อวันวาน ความฝันที่เคยต้องการ มองเข็มนาฬิกาหยุดอยู่อย่างนั้น ผ่านไปแล้วจริงๆใช่ไหม รักที่มันนานนานแต่ลึกๆก็ยังหวั่นไหว ยังฝัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่ใช่ไหม ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยากให้เธอยังอยู่ตรงนี้ กับฉัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่ เหมือนว่ายังอยู่ นาฬิกาเรือนเก่า อาจไม่มีความหมาย แค่ผ่านพ้นไป อาจไม่สำคัญ แต่นาฬิกาเรือนเก่ายังบอกเวลาฉัน บอกว่าครั้งหนึ่ง เราเคยรักกัน ความรัก เมื่อวันวาน ความฝันที่เคยต้องการ มองเข็มนาฬิกาหยุดอยู่อย่างนั้น ผ่านไปแล้วจริงๆใช่ไหม รักที่มันนานนานแต่ลึกๆก็ยังหวั่นไหว ยังฝัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่ใช่ไหม ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยากให้เธอยังอยู่ตรงนี้ กับฉัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่ เหมือนว่ายังอยู่
ก็ขอบคุณค่ะ <laughs> จบไปแล้วนะคะ ก็ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย